สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเผือกทอดน้ำจิ้มมะขามครับเป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับตัวเผือกเนี่ยกรอบมันหอมอร่อยเคี้ยวง่ายแล้วก็ไม่แข็งด้วยนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มมะขามที่มีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วก็มีความมันความหอมจากถั่วลิสงคั่วบดด้วยนะครับเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับรับรองว่าเพื่อนๆจะทานเพลินจนหยุดไม่อยู่เลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกเป็นเผือกห้าร้อยกรัมเดี๋ยวเราจะขูดให้เป็นเส้นฝอยๆครับต่อไปเป็นแป้งสำหรับคลุกทอดเราใช้แป้งทอดกรอบห้าสิบกรัมแป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำเปล่าสามสิบมิลลิลิตรครับต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มมะขามนะครับเราใช้น้ำมะขามเปียกห้าช้อนโต๊ะน้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัมถั่วลิสงคั่วบดสองช้อนโต๊ะน้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับขั้นแรกเรามาทำน้ำจิ้มมะขามกันก่อนนะครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำเปล่าลงในหม้อตามด้วยน้ำมะขามเปียกอันนี้เพื่อนๆจะต้องลองทำไปชิมไปดูนะครับเพราะว่ามะขามเปียกแต่ละที่เนี่ยความเปรี้ยวไม่เท่ากันเราก็สามารถปรับได้เลยครับจากนั้นเราก็เติมเกลือลงไปสักเล็กน้อยต่อไปก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับพอละลายเข้ากันดีแล้ว daddy จะตั้งต่ออีกสักครู่หนึ่งให้ตัวน้ำซอสเนี่ยมันมีความข้นหนืดสักหน่อยนะครับสุดท้ายเราก็ใส่พริกป่นลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันครับจากนั้นเราก็ปิดไฟพักทิ้งไว้ได้เลยครับเดี๋ยวพอน้ำเชื่อมเย็นแล้วตัวน้ำเชื่อมมันก็จะข้นหนืดขึ้นอีกครับตัวน้ำเชื่อมรสชาติจะออกหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับแล้วเดี๋ยวเราเติมถั่วลิสงทีหลังครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ที่ขูดมะละกอมาขูดเผือกให้เป็นเส้นฝอยเล็กๆครับเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างน้ำเปล่าประมาณสองน้ำเพื่อล้างน้ำแป้งขาวๆออกครับจากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำให้แห้งครับพอสะเด็ดน้ำหมาดๆแล้วเราก็นำเส้นเผือกมาใส่ในอ่างผสมเติมแป้งทอดกรอบลงไปตามด้วยแป้งข้าวเจ้าจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเสร็จแล้ว daddy จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยให้ตัวแป้งเนี่ยมันมีความข้นหนืดครับตัวแป้งจะได้เกาะตัวเผือกได้ดีขึ้นครับเราค่อยๆใส่น้ำลงไปแล้วก็ขยำไปเรื่อยๆให้ตัวแป้งเนี่ยมันมีความข้นหนืดสามารถจับเผือกเป็นก้อนได้แบบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทอดได้เลยครับเราใส่น้ำมันให้เยอะสักนิดนึงกะว่าให้ตัวเผือกเนี่ยสามารถลอยขึ้นมาได้ครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราจับเผือกมาแผ่เป็นแผ่นแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันเลยครับพยายามอย่าให้เผือกเนี่ยจับตัวกันหนามากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวด้านในอาจจะไม่กรอบครับพอใส่เผือกลงไปแล้วเราเบาไฟเป็นไฟกลางนะครับแล้วก็ปล่อยให้แป้งเซตตัวสักครู่หนึ่งครับพอแป้งเซตตัวแล้วตัวแป้งก็จะหลุดจากกระทะง่ายๆแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟกลางๆทอดกลับไปกลับมาจนเผือกเนี่ยเหลืองกรอบเลยครับพอเผือกกรอบเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เวลาเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มมะขามนะครับที่มีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วก็เติมถั่วลิสงคั่วบดที่มีความมันๆหอมๆเข้าไปเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเผือกทอดน้ำจิ้มมะขามครับ น้ำจิ้มสูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปจิ้มเต้าหู้ทอดปอเปี๊ยะทอดข้าวโพดทอดได้หมดเลยครับโดยเฉพาะเผือกทอดสูตรนี้นี่เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ